สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อวิวัฒนาการและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สอนโดยครูขวัญชนกศรัทธาสุขนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ 4.5 หัวข้อสุดท้ายในบทที่ 4 นะคะ โดยหัวข้อนี้ประกอบไปด้วย เนื้อหา 2 ส่วนด้วยกันคือความหลากหลายทางพันธุกรรม และการคัดเลือกโดยธรรมชาติ โดยมีจุดประสงค์ที่ต้องการจะให้นักเรียนสามารถระบุอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งต่างๆต่อไปนี้ได้นะคะ ข้อแรกนะคะก็คืออยากให้นักเรียนสามารถระบุถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของชาลส์ดาร์วินนะคะ และสุดท้ายอธิบายและยกตัวอย่างความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากวิวัฒนาการได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ มาทำความรู้จักกับหอยมรกตก่อน หอยมรกตนะคะ เป็นกรณีศึกษาทางวิวัฒนาการกรณีหนึ่งที่น่าสนใจ โดยผู้ที่ทำการศึกษาหอยมรกตนะคะ ก็คือศาสตราจารย์ ดร.สมศักดิ์บรรหารและคณะค่ะ โดยเป็นคณะวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หอยมรกตเนี่ยนะคะ เราพบได้ที่ประเทศไทยนะคะ ทราบกันไหมคะว่าเราสามารถพบหอยมรกตได้ที่ไหนค่ะ ค่ะ หอยมรกตนะคะ เราสามารถพบได้ที่เกาะตาชัยในจังหวัดพังงานะคะ โดยสาเหตุที่ทางทีมวิจัยให้ความสนใจหอยมรกตก็เพราะว่า หอยมรกตที่พบที่เกาะตาชัยมีเปลือกที่เวียนซ้ายเท่านั้นค่ะ มาถึงตรงนี้สงสัยกันไหมคะว่า หอยมีทั้งเปลือกเวียนซ้ายและเปลือกเวียนขวาเราจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ ก็ให้เรานำปลายยอดแหลมของหอยหันขึ้นทางด้านบนนะคะ และหันส่วนของปากเปลือกเข้าหาตัวเองค่ะ ถ้าปากเปลือกอยู่ทางด้านซ้ายก็จะเป็นหอยเปลือกเวียนซ้ายนะคะ แต่ถ้าปากเปลือกอยู่ทางด้านขวาก็จะเป็นหอยเปลือกเวียนขวาค่ะ ไปลองสังเกตกันดูนะคะ ค่ะ หอยมรกตนะคะ ก็เป็นหอยในสกุลเดียวกับหอยทากต้นไม้นะคะ ซึ่งหอยในสกุลนี้นะคะ มีความหลากหลายค่อนข้างสูง ทั้งสีสันของเปลือก ลวดลาย รวมทั้งเปลือกที่มีทั้งเวียนซ้ายแล้วก็เวียนขวานะคะ นั่นทำให้ทางทีมวิจัยนะคะ ตั้งข้อสงสัยว่าแล้วเพราะเหตุใดหอยมรกตที่เกาะตาชัย จึงพบเฉพาะที่มีเปลือกเวียนซ้ายเท่านั้น เดี๋ยวเราจะได้ใช้ความรู้ที่เราจะเรียนมาทำความเข้าใจกับคำถามนี้กันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำความเข้าใจกับคำว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองนึกถึงลักษณะต่างๆของประชากรมนุษย์ดูนะคะ คำว่าประชากรก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งที่อยู่เดียวกันในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ทีนี้ลองดูจากในรูปนะคะ ประชากรมนุษย์ในรูปนี้นะคะ มีลักษณะใดบ้างคะที่มีความแตกต่างกัน ค่ะ เชื่อว่านักเรียนก็คงจะเห็นว่าลักษณะที่แตกต่างกันก็มีตั้งแต่ลักษณะของรูปร่าง ความสูง ลักษณะของเส้นผม สีผม แล้วก็สีตา แล้วก็อาจจะมีลักษณะอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของสัตว์กันบ้างนะคะ สัตว์ในรูปก็คือสุนัขที่เป็นสปีชีส์เดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่าต่างสายพันธุ์ ลักษณะใดบ้างคะที่มีความแตกต่างกันของสุนัขเหล่านี้ ค่ะ ก็คงจะเห็นว่ามีทั้งลักษณะของรูปร่าง ลักษณะเส้นขน สีขน ความสูง ลวดลาย แล้วก็อื่นๆอีกใช่ไหมคะ อีกสักตัวอย่างนะคะ สำหรับตัวอย่างของพืชนะคะ พืชในรูปก็คือกะหล่ำสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสปีชีส์เดียวกัน ลักษณะใดบ้างคะของกะหล่ำเหล่านี้ที่มีความแตกต่างกัน ค่ะ เชื่อว่าก็คงจะตอบว่าลักษณะของใบ ลักษณะของดอก สีดอก ลักษณะของลำต้นหรือสีลำต้น แล้วก็อาจจะมีอื่นๆอีกนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าในแต่ละสปีชีส์ก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสปีชีส์นั้นๆนะคะ โดยในประชากรสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกัน ก็ยังมีลักษณะปรากฏที่มีความแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างสมาชิกภายในประชากรนี้นะคะ ก็เป็นผลมาจากความแตกต่างทางพันธุกรรม หรือความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ และความหลากหลายทางพันธุกรรมในประชากรสิ่งมีชีวิตนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ครูจะให้นักเรียนลองนึกถึงคำตอบประมาณ 10 วินาทีนะคะ ค่ะ พอจะทราบคำตอบกันหรือยังคะ ถ้าใครยังนึกไม่ออก เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ภาพนี้นะคะ เชื่อว่านักเรียนเห็นปุ๊บก็น่าจะสามารถตอบได้ว่าคือรูปของเสือโคร่งเบงกอลนะคะ ตามที่นักเรียนได้เคยเรียนมาแล้วนะคะว่ายีนนะคะกำหนดลักษณะของโปรตีนที่สร้างขึ้นได้ ซึ่งโปรตีนก็จะส่งผลให้เกิดลักษณะทางพันธุกรรม โดยจะขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็หน้าที่ของโปรตีนนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น การสร้างเมลานินของสีขนของเสือโคร่งดังรูปนี้นะคะ แต่ในธรรมชาตินะคะ เราก็ยังพบเสือโคร่งขาวเบงกอลซึ่งมีสีขนแตกต่างไปจากเสือโคร่งเบงกอลทั่วๆไปนะคะ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดคะ เสือโคร่งขาวเบงกอลจึงมีสีขนที่ต่างจากเสือโคร่งทั่วไป ค่ะ นักเรียนเคยเรียนกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า mutation ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนนะคะ ซึ่งอาจทำให้โปรตีนและลักษณะทางพันธุกรรมมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดังนั้นการที่เสือโคร่งขาวมีลักษณะของสีขนที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เป็นเพราะ mutation นั้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของปริมาณของเมลานินที่สร้างขึ้นนะคะทำให้เสือโคร่งขาวเบงกอลมีลักษณะของสีขนที่แตกต่างจากเสือโคร่งเบงกอลทั่วๆไปนั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่า mutation นะคะทำให้เกิดอัลลีลใหม่ และส่งผลให้เกิดลักษณะทางพันธุกรรมใหม่ขึ้นในประชากรได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนี้นะคะ จะสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อๆไปได้ ก็ต่อเมื่อเป็น mutation ของสารพันธุกรรมในเซลล์สืบพันธุ์นะคะ นอกจาก mutation แล้วนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นอีกที่ส่งผลต่อความหลากหลายทางพันธุกรรม หากนักเรียนมีพี่หรือน้อง ลองนึกดูนะคะว่าตัวนักเรียนเอง และพี่หรือน้องนั้นมีลักษณะที่คล้ายแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมล่ะคะ หรือนักเรียนลองพิจารณารูปของลูกสุนัขในรูปนี้ดูนะคะ กรณีที่ลูกสุนัขเกิดมาจากพ่อและแม่เดียวกัน ลูกสุนัขเหล่านั้นนะคะ จะมีทั้งลักษณะที่คล้ายแล้วก็แตกต่างกันนะคะ สิ่งมีชีวิตที่มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยที่แต่ละเซลล์สืบพันธุ์นะคะ อาจจะมีอัลลีลที่แตกต่างกัน เมื่อเกิดการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มและเซลล์ไข่ซึ่งจะเกิดขึ้นแบบสุ่มนะคะ ทำให้ลูกที่ได้แต่ละตัวมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจึงเป็นอีกปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมในแต่ละสปีชีส์ค่ะ นอกจากนี้ในกรณีของสีขนสุนัข ซึ่งเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยยีนหลายยีน จึงยิ่งมีความหลากหลายมากเมื่อเกิดการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศขึ้นค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนคงจะทราบกันแล้วนะคะว่า mutation ในเซลล์สืบพันธุ์และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ
แต่ถึงแม้ว่ามิวเทชันและการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะทำให้สิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายทางพันธุกรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางลักษณะอาจหายไปหรือเปลี่ยนไปในรุ่นต่อไปนะคะ
ตัวอย่างเช่น การค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของม้าในแต่ละช่วงเวลานะคะ จะเห็นว่าม้าในปัจจุบันมีลักษณะบางประการที่ยังคงคล้ายกับม้าในอดีต แต่ก็มีหลายลักษณะที่มีความแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น ขนาดของลำตัว ลักษณะนิ้วเท้า หรือว่าลักษณะของฟันนะคะ
อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีของหอยมรกต ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่ามีบรรพบุรุษร่วมกันกับหอยนกขมิ้น ซึ่งบรรพบุรุษร่วมของหอยนกขมิ้นกับหอยมรกตนี้ น่าจะมีทั้งเปลือกเวียนซ้ายและเปลือกเวียนขวา โดยปัจจุบันนะคะ เราพบหอยนกขมิ้นที่มีทั้งเปลือกเวียนซ้ายและเปลือกเวียนขวา แต่หอยมรกตที่พบที่เกาะตาชัย มีเฉพาะเปลือกเวียนซ้ายเท่านั้นค่ะ
นั่นทำให้เกิดข้อสงสัยค่ะว่าเพราะเหตุใดลักษณะทางพันธุกรรมบางลักษณะนะคะยังคงพบในประชากร ในขณะที่บางลักษณะกลับหายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ เพื่อตอบคำถามนี้กันค่ะ การคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ เป็นทฤษฎีที่เสนอขึ้นโดยชาลส์ดาร์วินนะคะ เชื่อว่านักเรียนหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อของนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้มาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมีแอนิเมชันเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งครูจะเอาเพียงบางส่วนของแอนิเมชันนี้มาให้นักเรียนลองศึกษานะคะ หากอยากศึกษาแอนิเมชันตัวเต็มๆนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาได้จาก short URL ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
การค้นพบของชาลส์ ดาร์วิน และทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ เมื่อดาร์วินอายุ 22 ปี ได้เดินทางไปกับเรือบีเกิลตามคำเชิญจากกองทัพเรืออังกฤษ เพื่อสำรวจและเก็บข้อมูลทางธรรมชาติรอบโลก เรือบีเกิลออกเดินทางจากประเทศอังกฤษ โดยมีแผนสำรวจไปตามเส้นทางรอบทวีปอเมริกาใต้ ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปออสเตรเลีย ผ่านมหาสมุทรอินเดีย และตอนใต้ของทวีปแอฟริกา แล้วกลับสู่ประเทศอังกฤษ รวมเป็นระยะเวลาประมาณ 5 ปี ในระหว่างเดินทาง ดาร์วินได้สำรวจทางธรณีวิทยา บันทึกรายละเอียด และเก็บรวบรวมซากดึกดำบรรพ์ รวมทั้งตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เขาพบ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดสำคัญเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติในเวลาต่อมา ในระหว่างเดินทางสำรวจนั้น หมู่เกาะกาลาปากอสเป็นสถานที่ซึ่งดาร์วินพบข้อมูลสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หมู่เกาะกาลาปากอสอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากทวีปอเมริกาใต้ประมาณ 965 กิโลเมตร เป็นหมู่เกาะที่เกิดจากภูเขาไฟ ที่หมู่เกาะแห่งนี้ ดาร์วินได้สังเกตและเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับลักษณะของพืชและสัตว์หลายชนิดที่เก็บรวบรวมและบันทึกไว้ นี่เป็นตัวอย่างของพืชที่ดาร์วินพบ นี่เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ดาร์วินพบ เช่น นกฟินช์ เต่ายักษ์กาลาปากอส อีกัวน่าทะเล นกบูบีเท้าสีฟ้า ตัวอย่างสำคัญที่เห็นเด่นชัดที่ดาร์วินศึกษา คือ การศึกษาชนิดของนกฟินช์ที่อยู่ตามเกาะต่างๆ ดาร์วินพบว่านกเหล่านี้มีลักษณะจะงอยปากแตกต่างกัน กล่าวคือ มีรูปร่าง ความหนา ความยาว แตกต่างกันไปตามลักษณะของอาหารที่นกแต่ละชนิดกิน เช่น เมล็ดพืช กระบองเพชร ยอดอ่อนพืช แมลง น้ำหวานจากดอกไม้ และผลไม้ต่างๆ นกฟินช์บางชนิดกินแมลงเป็นหลัก บางชนิดกินเมล็ดพืชเป็นหลัก บางชนิดกินพืชจำพวกกระบองเพชรเป็นหลัก และบางชนิดกินยอดอ่อนพืชเป็นหลัก ความแตกต่างของจะงอยปากนกฟินช์เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงจนได้ลักษณะจะงอยปากที่เหมาะสมกับอาหารชนิดต่างๆ โดยประชากรนกฟินช์กลุ่มแรกที่เข้ามานี้ เริ่มมีการขยายเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดส่งผลให้เกิดการขาดแคลนอาหารที่กินอยู่เป็นประจำ เมื่ออาหารของนกฟินช์กลุ่มนี้เริ่มขาดแคลน ประชากรนกฟินช์กลุ่มนี้จึงค่อยๆลดจำนวนลงในที่สุด
มีข้อสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของประชากรนกฟินช์ที่มายังเกาะอาจมีบางตัวที่มีลักษณะจะงอยปากที่แตกต่างไปจากตัวอื่นเล็กน้อย ประชากรนกฟินช์บางตัวที่มีลักษณะจะงอยปากแตกต่างไป ซึ่งเคยเป็นประชากรส่วนน้อย สามารถกินอาหารอย่างอื่นแทนได้ เช่น กระบองเพชร ทำให้ประชากรที่มีลักษณะนี้อยู่รอด และขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนขึ้นแทนที่
ส่งผลให้ลักษณะประชากรนกฟินช์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป กระบวนการนี้เป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งจะเกิดอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดนกฟินช์ชนิดต่างๆ ที่มีจะงอยปากลักษณะเหมาะสมกับการกินอาหารต่างชนิดกันในเวลาต่อมา
ค่ะ พอจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมนกฟินช์บนหมู่เกาะกาลาปากอสแต่ละเกาะจึงมีลักษณะของจะงอยปากที่แตกต่างกัน ความแตกต่างของจะงอยปากซึ่งเหมาะสมกับลักษณะของอาหารต่างๆที่นกฟินช์แต่ละชนิดกินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ครูคิดว่านักเรียนน่าจะพออธิบายกันได้แล้วนะคะ ค่ะ เรามาสรุปเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติกันนะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานจำนวนมากนะคะทำให้ประชากรของสิ่งมีชีวิตมีมากเกินกว่าสิ่งจำเป็นต่างๆต่อการดำรงชีวิตที่มีอย่างจำกัดในธรรมชาตินะคะ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตจึงมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่รอด และเพื่อให้ได้สิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตที่มีจำกัดดังกล่าวนะคะ ดังนั้นจึงมีสมาชิกเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่รอดในแต่ละรุ่น การอยู่รอดของสมาชิกในสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่ม แต่เป็นผลมาจากลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จะให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การที่สมาชิกแต่ละตัวในประชากรนะคะมีศักยภาพในการอยู่รอดและให้กำเนิดลูกหลานไม่เท่ากัน จึงทำให้ประชากรมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย และมีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเพิ่มขึ้นในแต่ละรุ่นนะคะ เราลองกลับมาพิจารณาซากดึกดำบรรพ์ของม้าในแต่ละช่วงเวลากันอีกครั้งนะคะ ม้าในอดีตนะคะจะมีขนาดตัวเล็กเมื่อเทียบกับม้าในปัจจุบัน ลักษณะของนิ้วเท้าของม้าในอดีตก็จะมีหลายนิ้วนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับเดินบนพื้นดินที่มีความอ่อนนุ่มในป่า ในขณะที่ลักษณะนิ้วของม้าในปัจจุบันนะคะ จะมีเพียงนิ้วเดียว ซึ่งเป็นกีบขนาดใหญ่ทำให้สามารถเหมาะต่อการวิ่งอย่างรวดเร็วได้ในทุ่งหญ้านะคะ ลักษณะฟันของม้าในอดีตก็จะเหมาะกับการกินใบไม้ตามพุ่มไม้นะคะ ในขณะที่ฟันของม้าในปัจจุบันเนี่ยเหมาะสำหรับการกินหญ้าที่มีความเหนียวมากกว่าใบไม้นะคะ จะเห็นว่าลักษณะของม้าในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ที่แตกต่างกันนี้ มีผลต่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะสำหรับกรณีของหอยมรกตที่กล่าวถึงไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ มาถึงตรงนี้นักเรียนพอจะตั้งข้อสันนิษฐานได้หรือยังคะว่า เพราะเหตุใดหอยมรกตที่พบที่เกาะตาชัย จึงพบเฉพาะเปลือกเวียนซ้ายเท่านั้นคะ ครูมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ เอาละค่ะ จากข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้มานะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะพอตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับหอยมรกตกันได้แล้วนะคะ จากหลักฐานที่ว่านะคะ เกาะตาชัยเคยอยู่รวมกับแผ่นดินใหญ่มาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของหอยนกขมิ้น ที่มีทั้งเปลือกเวียนซ้ายแล้วก็เปลือกเวียนขวานะคะ จนกระทั่งเกิดการแยกตัวนะคะ ออกจากแผ่นดินใหญ่กลายเป็นเกาะที่มีขนาดเล็กลง ทำให้มีอาหารน้อยลง รวมทั้งมีผู้ล่าโดยเฉพาะงูกินหอยทากนะคะ ที่มีโครงสร้างของปากที่เหมาะต่อการกินหอยทากที่มีเปลือกเวียนขวามากกว่า ดังนั้นจึงทำให้หอยนกขมิ้นที่มีเปลือกเวียนซ้ายและมีขนาดตัวเล็กนะคะ มีโอกาสที่จะอยู่รอดและสืบพันธุ์ให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่า จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วรุ่นนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นหอยมรกตซึ่งเป็นหอยสปีชีส์ใหม่ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมแตกต่างไปจากหอยนกขมิ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การศึกษาวิวัฒนาการของหอยมรกตนะคะ ยังคงจะต้องศึกษาและวิจัยต่อไปอีกค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางพันธุกรรม และการคัดเลือกโดยธรรมชาติมาแล้วนะคะ ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีนะคะ ค่ะ ครบ 10 วินาทีแล้วนะคะ มาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ สำหรับคำถามแรกนะคะ เพราะเหตุใด มิวเทชันและการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสิ่งมีชีวิต จึงมีความสำคัญต่อการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ คำตอบก็คือ มิวเทชันและการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศทำให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมในประชากรสิ่งมีชีวิต ซึ่งธรรมชาตินะคะจะเป็นตัวคัดเลือกลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมาะสมไว้ในประชากรนะคะ คำถามต่อมานะคะก็คือ จากคำกล่าวที่ว่าแมลงที่ได้รับสารฆ่าแมลงทำให้เกิดความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงมากยิ่งขึ้น นักเรียนเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่คะ สำหรับครูนะคะ ครูไม่เห็นด้วยเนื่องจากสารฆ่าแมลงไม่ได้ทำให้แมลงมีความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงเกิดขึ้น แต่ว่าอาจมีแมลงบางตัวที่สามารถต้านทานต่อสารฆ่าแมลงจะถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติ ให้มีโอกาสอยู่รอด และให้ถ่ายทอดลักษณะดังกล่าวไปยังรุ่นต่อๆไป ทำให้ประชากรรุ่นต่อไปที่สามารถต้านทานต่อสารฆ่าแมลงนั้น มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนสรุปเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ โดยครูมีหมายเลข 1-7 ให้ในกล่องสีส้มนะคะ โดยจะให้นักเรียนพิจารณาข้อความในกล่องสีฟ้านะคะ และนำข้อความมาใส่ให้ถูกต้องตามลำดับนะคะ ครูให้เวลา 10 วินาทีนะคะ ค่ะ ครบ 10 วินาทีแล้วนะคะ ทำกันเสร็จหรือยังคะ ถ้าใครต้องการเวลาเพิ่มก็กดพอสได้นะคะ เรามาดูเฉลยกันก่อนนะคะ สำหรับเฉลยนะคะก็คือ E D C G A F และ D ค่ะ แผนภาพสรุปวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ ก็จะเริ่มจากสิ่งมีชีวิตนะคะ จะเกิดมิวเทชันและเกิดการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะทำให้ประชากรมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ส่งผลให้มีความหลากหลายของลักษณะต่างๆ เมื่อเกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติ สมาชิกของประชากรที่มีลักษณะที่เหมาะสมมากกว่าก็จะอยู่รอด มีโอกาสสืบพันธุ์ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่า กระบวนการนี้นะคะจะดำเนินเป็นระยะเวลายาวนานหลายชั่วรุ่น จนในที่สุดนะคะทำให้ได้ประชากรที่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิมนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในขณะนั้นค่ะ นอกจากความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ ในการศึกษาวิวัฒนาการนะคะ เรายังจะต้องอาศัยหลักฐานแล้วก็ความรู้ในด้านต่างๆอีกนะคะ อย่างเช่น การศึกษาซากดึกดำบรรพ์ การศึกษากายวิภาคเปรียบเทียบ เอ็มบริโอเปรียบเทียบ หรือการศึกษาทางด้านชีววิทยาโมเลกุลนะคะ ตัวอย่างของการศึกษากายวิภาคเปรียบเทียบก็เช่น การศึกษาโครงสร้างของกระดูกระยางคู่หน้า ของจระเข้ นก ค้างคาว วาฬ แล้วก็มนุษย์นะคะ จะเห็นว่าลักษณะของสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ มีความแตกต่างกัน ระยางคู่หน้าของสัตว์เหล่านี้ก็มีความแตกต่างกันและทำหน้าที่ต่างกัน แต่เมื่อเราเปรียบเทียบโครงสร้างของกระดูกจะพบว่ามีโครงสร้างที่สามารถเทียบเคียงกันได้นะคะ ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสัตว์ในกลุ่มนี้มีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษร่วมกันนะคะ ตัวอย่างการศึกษา เอ็มบริโอ เปรียบเทียบนะคะ ก็อย่างเช่น การศึกษาพัฒนาการของ เอ็มบริโอ ของปลา เต่า นก วัว แล้วก็มนุษย์นะคะ สัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ แม้จะมีตัวเต็มวัยที่มีความแตกต่างกัน แต่เมื่อเราศึกษาการเจริญเติบโตของ เอ็มบริโอ ในระยะแรกๆ เราจะพบว่ามีลักษณะโครงสร้างบางอย่างที่มีความคล้ายกันนะคะ นั่นเป็นหลักฐานที่ทำให้สนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่าสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ มีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษร่วมกัน การศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทำให้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อในสมมติฐานที่ว่าสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์ล้วนมีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษร่วมกัน การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดอยู่ตลอดเวลา ส่งผลต่อความอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตในแต่ละช่วงเวลา สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะที่เหมาะสมก็จะอยู่รอด ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมที่มาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนานหลายชั่วรุ่น จนในที่สุดทำให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่แตกต่างไปจากรุ่นบรรพบุรุษ และนำไปสู่การเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ จนนำไปสู่การเกิดเป็นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆ ดังที่พบในปัจจุบัน ค่ะ เรามาสรุปเนื้อหากันนะคะ Mutation และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศทำให้เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมในประชากร สิ่งมีชีวิตในประชากรที่มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจะอยู่รอด และสามารถถ่ายทอดลักษณะดังกล่าวไปยังรุ่นต่อๆไปได้ กระบวนการนี้เป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ การคัดเลือกโดยธรรมชาติเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานหลายชั่วรุ่น จนนำไปสู่ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน ค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ